สวัสดีครับ ผมจอเปาอ้วน SafeApp นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการในการสร้างไฟล์ PDF นะครับ จากฐานข้อมูลที่เรามีการคีย์ข้อมูลเข้าไปในตัวแอปพลิเคชันที่เราสร้างเอาไว้นะครับ ซึ่ง EP นี้นะครับก็จะต่อเนื่องนะครับ ก็จะต่อเนื่องกับการสร้างแอปพลิเคชันนะครับ Drug Inventory Management นะครับ ที่เราได้มีการสร้างเอาไว้ตั้งแต่ EP ที่ 34.3 นะครับที่ผ่านมานะครับ ซึ่ง EP นี้นะครับก็จะมายกตัวอย่างนะครับ แล้วก็มาแนะนำนะครับในการสร้างตัวไฟล์ PDF จากตัวฐานข้อมูลกันนะครับ ซึ่งวิธีการนะครับว่าเราจะต้องทำยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ไปทำการเปิดตัวแอปพลิเคชันของเราขึ้นมาก่อนนะครับเนาะตัวแอปพลิเคชันที่เราสร้างเอาไว้นะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้นะครับตัวหน้าต่างนะครับ หน้าตาหรือว่าเมนูที่เราสร้างเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็มีการสร้างไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ในส่วนของลำดับต่อไป ผมจะแนะนำวิธีการสร้างไฟล์ PDF นะครับของข้อมูล หรือว่ารายการยาที่เรามีการลงทะเบียนไปนะครับ โดยที่จะให้มันมีปุ่มนะครับ อยู่ด้านขวามือตรงนี้นะครับสำหรับเอาไว้เปิดดูนะครับ ว่าตัว ยาที่เรามีการลงทะเบียนไปนั้นนะครับ มันมีข้อมูลหรือว่ารายละเอียดยังไง โดยที่จะให้ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับ มันสร้างเป็นรายงานในรูปแบบของไฟล์ PDF นะครับ เอาไว้ให้เราเลยนะครับ โดยอัตโนมัตินะครับเนาะอันนี้คือคอนเซปต์ของวันนี้นะครับ วิธีการที่เราจะไปทำการสร้างตัวไฟล์ PDF นะครับ ต้องเริ่มจากอะไรนะครับ เริ่มต้นเราไปทำการสร้างข้อมูลนะครับ ที่ตัวฐานข้อมูลตัว drug registration ก่อนนะครับ โดยการไปเพิ่มคอลัมน์นะครับ ในคอลัมน์ M นะครับ ซึ่งตัวคอลัมน์นี้ผมจะตั้งชื่อว่าเป็น PDF นะครับเนาะก็คือให้ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับ มันทำการ generate ข้อมูลที่มีการคีย์ข้อมูลเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็คือตั้งแต่ 1 2 3 ตัวนี้นะครับ generate ข้อมูลแล้วก็ให้มันสร้างนะครับไฟล์ PDF แล้วก็นะครับกำหนดที่อยู่ของไฟล์ PDF นะครับใน Google Drive ของเรานะครับเนาะวิธีการพอเราทำการสร้างตัวเพิ่มนะครับ เพิ่มตัวคอลัมน์ PDF ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปทำการเพิ่มข้อมูลนะครับ หรือว่าตั้งค่าข้อมูลที่ตัว drug registration ตัวนี้ขึ้นมา เราจะเห็นว่าตอนนี้นะครับ เรายังไม่มีตัว PDF ที่เราเพิ่งจะเพิ่มเข้าไปเมื่อกี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการ regenerate ตัวฐานข้อมูลตัวนี้ก่อนนะครับ ให้มันเป็นปัจจุบันนะครับ เราก็กด regenerate นะครับ แล้วก็กด regenerate อีกครั้งหนึ่งนะครับ พอเรา regenerate เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเห็นว่ามีไฟล์มีคอลัมน์นะครับมีคอลัมน์ PDF ขึ้นมาแล้วตามฐานข้อมูลที่เราเพิ่มไปเมื่อสักครู่นะครับ เราก็ทำการตั้งค่านะครับ ให้ type ตัวนี้เปลี่ยนจาก text นะครับ ให้เป็นไฟล์นะครับ เปลี่ยนจาก text ให้เป็นไฟล์นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ทำการนะครับ ไปที่ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่เงื่อนไขตรง formula ตัวนี้นะครับ แต่ว่าเราจะต้องไปทำการสร้างตัวบอทนะครับบอทสำหรับการสร้างไฟล์ PDF ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมากลับมาทำการใส่เงื่อนไขที่ช่อง formula ตรงนี้ของตัวคอลัมน์ไฟล์ PDF นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับจากนั้นเราไปทำการคลิกที่ตัว Automation นะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ New Bot นะครับ บอทตัวนี้นะครับเราจะนะครับตั้งชื่อว่าอะไร เราก็ PDF นี่แหละนะครับเนาะเราก็ตั้งชื่อ PDF นี่แหละนะครับ จากนั้นนะครับก็กด create custom bot นะครับนะเราจะเห็นว่าเราตั้งชื่อไว้เมื่อกี้ว่าเป็นชื่อ PDF นะครับ จากนั้นเราก็มากด configure นะครับ config event นะครับ ตรงนี้เราก็ตั้งชื่อ PDF เหมือนกันนะครับแล้วก็มากด create custom event ตัวนี้นะครับ ตัว PDF ตัวนี้นะครับ event name ตัวนี้เราก็ตั้งชื่อว่าเป็น PDF นะครับเนาะแล้วก็ตรง event type นะครับ ให้เรามาคลิกเลือกตรง add and update นะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นตัว table เราจะทำการสร้างไฟล์ PDF จากตัวฐานข้อมูลที่เรามีการลงทะเบียนยาเพิ่มเติมไปนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกตาราง drug registration นะครับ ตัว condition ตรงนี้นะครับ เราก็คลิกเข้าไปแล้วก็ให้ใส่ insert คำว่า true นะครับเข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็กด save นะครับตรง bypass security filter ตัวนี้เราก็กดเปิดไปนะครับ จากนั้นเราก็มากด add a step นะครับ add a step ตรงนี้เข้าไปอีกหนึ่ง step นะครับ แล้วก็ step name ตัวนี้ก็คือ PDF เหมือนกันเลยนะครับอ๋อแล้วก็ create a custom step นะครับอ๋อแล้วก็คลิกตรงข้อมูลนะครับ ตัวปุ่มที่เราทำการสร้างในตัว PDF เมื่อกี้นะครับ เราจะเห็นว่าด้านขวามือตรง setting ตรงนี้นะครับ ตอนนี้มันถูกติ๊กไว้ที่ send an email นะครับ ให้เราเปลี่ยนจาก send an email เป็น create นะครับ create a new file นะครับ create a new file ก็คือเราต้องการที่จะให้บอทตัวนี้มันทำการสร้างไฟล์ PDF ให้เรานะครับเนาะจากนั้นนะครับ ตัว table name นั้นตัวนี้ก็คือเราใช้ฐานข้อมูลของ drug registration นะครับ drug registration นะครับ HTTP ตัวนี้เราก็เป็น PDF ตัวนี้ถูกต้องแล้วนะครับ จากนั้นตรง template template เราจะกำหนดให้ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับ มันทำการ generate ให้เราเลยอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นเราก็กด create ไป ก็คือให้เรากำหนดให้ตัวแอปพลิเคชันอ่ะมันสร้างแบบฟอร์มของ ตัวไฟล์ PDF ที่มัน generate ขึ้นมานะครับให้เราโดยอัตโนมัติโดยที่เราค่อยไปปรับแก้ในตัวแบบฟอร์มนะครับ วิธีการเข้าไปปรับแก้ก็คือมากด view ตรงนี้ครับเนาะพอกด view ปั๊บมันก็จะไปเปิดตัว template ที่มัน generate ให้เราเมื่อกี้ให้เราอัตโนมัตินะครับขึ้นมา เราก็ทำการปรับแก้เราอยากจะใส่รูปใส่ตารางใส่อะไรลงไป แล้วก็สามารถที่จะมา ปรับแก้ตรงนี้ย้อนหลังได้นะครับนะ ต่อไปนะครับ File Store นะครับ File Store ตัวนี้นะครับก็คือ เราก็เลือกเป็น default นะครับ ตัวนี้ถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็ตรง file folder path นะครับ ก็คือ ตัวไฟล์ PDF ที่แอปพลิเคชันนะครับ มัน generate มาให้เราเนี่ยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้องการที่จะให้ ตัวไฟล์ PDF ตัวนี้นะครับ มันไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับ เราก็ ต้องการที่จะให้มันสร้างเป็นโฟลเดอร์แยกออกมาต่างหากเลยก็คือเดี๋ยวเราตั้งชื่อเป็น drug PDF แล้วกันนะครับ drug PDF นะครับ กด save ไปนะครับ ตอนนี้กด save ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ file name นะครับ file name ตัวนี้เราก็คลิกเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้แอปพลิเคชันนะมันทำการตั้งชื่อให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ เราก็คลิกไปที่คอลัมน์ เราต้องการที่จะให้มัน ตั้งชื่อให้เราก็คือรหัสยาตามด้วยนะครับ ตามด้วยก็คือใส่คอมมานะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมาย and นะครับ รหัสยาตามด้วยชื่อยานะครับ รหัสยาตามด้วยชื่อยาตัวนี้นะครับ ก็คือให้มัน ใส่รหัสยาที่เรามีการลงทะเบียนเข้าไป แล้วก็ตามด้วยชื่อยา นะครับ ว่ามันเป็นยาอะไรนะครับ เราเวลาที่เราไปค้นหานะครับ มันจะได้ง่ายต่อการค้นหาด้วยนะครับ จากนั้นเราก็กด save นะครับตรง disable time stamp ตัวนี้เราก็กดเปิดไปนะครับ เรียบร้อยเราก็กด save นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือตัวการสร้างบอทนะครับ สร้างบอทเพื่อที่จะให้ตัวแอปพลิเคชันน่ะมันทำการ create นะครับไฟล์ PDF ให้เรา จากนั้นเราก็กลับไปที่ Data นะครับ ไปที่คอลัมน์ นะครับ เพื่อที่จะทำการเซตค่าตรงนี้นะครับ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ตรงไฟล์ตรงคอลัมน์ Formula ของไฟล์ PDF ที่ผมบอกตอนแรกว่าเรายังไม่ได้ใส่เงื่อนไข ตัวเงื่อนไขตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเซฟไปใต้คลิปนะครับ ที่เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปเปิดดูนะครับ แล้วก็ก๊อปเอาไปใช้งานได้เลยนะครับเนาะ จากนั้นเราก็ทำการคลิกเข้าไปตรง Formula ของ PDF นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการนะครับ เอาตัวเงื่อนไข นะครับ ตัวเงื่อนไขที่เรา ต้องการที่จะให้แอปพลิเคชันนะครับ มันทำการ generate นะครับ ไฟล์ นะครับ ให้เรานะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมขอขยายตัวนี้เพิ่มเติมจะได้เห็นได้ชัดนะครับ ตัวเงื่อนไขของเราเราจะตั้งเงื่อนไขนะครับ โดยใช้ตัว เงื่อนไข concatenate นะครับ เนาะ concatenate ก็คือให้มันรวมนะครับ เอาข้อมูลที่ไฟล์ตัวนี้ ไฟล์ที่อยู่ของไฟล์ นะครับ ที่อยู่ของไฟล์ของเรานะครับ เนาะก็คือที่ My Drive ก็คือตัว Google Drive ของเรานั่นเองนะครับ ก็คือตัวนี้ My Drive ของเรานะครับ ตามด้วยนะครับ ไปที่ App Sheet ไปที่ Data ไปที่ Drug Inventory Management นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรหัส ตัว User App Sheet ของเรานะครับ หรืออีกทางหนึ่งก็คือเราก็มาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตั้งแต่หลังเครื่องหมายเท่ากับนะครับก๊อปจากตรงนี้เลยก็ได้นะครับ เนาะก็คือตัวเดียวกันก๊อปจากตรงนี้แล้วก็เอามาวางตรงนี้นะครับ ส่วนตัว PDF ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เราตั้งโฟลเดอร์ว่านะครับ เป็นโฟลเดอร์ drug นะครับ drug PDF นะครับ นะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับ รหัสยานะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อยาเมื่อกี้ที่เรากำหนดให้มัน ชื่อของมันนะครับ ชื่อของตัวไฟล์ PDF นะครับ ที่เราให้ตัวบอทมันทำการ generate ให้เรานั่นเองนะครับ เงื่อนไขตัวนี้ก็คือให้มัน รวมเอาข้อมูล concatenate เนาะนะครับ ตัว My Drive นะครับ โดยไปเอาที่ My Drive ของเรานะครับ ไปเอา พอเข้าไปที่ My Drive เสร็จก็ให้เข้าไปที่โฟลเดอร์ App Sheet นะครับ พอเข้าไปที่โฟลเดอร์ App Sheet เสร็จก็ให้เข้าไปที่โฟลเดอร์ Data นะครับ แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ Drug Inventory Management นะครับ แล้วก็เข้าไปโฟลเดอร์ Drug PDF นะครับ ที่แอปพลิเคชันมันจะ generate โฟลเดอร์ตัวนี้ให้เรานะครับ แล้วก็ไปค้นหาเอาตัว รหัสยาแล้วก็ชื่อยาที่เป็นไฟล์ PDF มาเปิดให้เรานั่นเองนะครับ พอเราใส่เงื่อนไขแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการกด save นะครับ จากนั้นก็กด save นะครับ ทีนี้เราลองไปดูนะครับ เราลองไปดูที่ตัวเมนูของเรานะครับ ตัวแบบฟอร์มของเรานะครับ พอเราทำการอันนี้ตัวที่1ถึง3ตัวนี้มันจะยังไม่มีไฟล์ PDF นะครับเนาะมันจะยังไม่มีไฟล์ PDF นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการลงทะเบียนใหม่ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะทำการลงทะเบียนใหม่นะครับ เมื่อตะกี้ตัวเงื่อนไขของเราก็คือ ไอ้ตัวไฟล์ PDF ตัวนี้ที่เราให้แอปพลิเคชันอ่ะมันทำการ generate ให้เราโดยอัตโนมัติเนี่ยนะครับ มันจะต้องเข้าไปที่ My Drive เข้าไปที่ App Sheet Data แล้วก็ Drug Inventory Management แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ Drug PDF เพราะฉะนั้น เราจะต้องทำการย้ายฐานข้อมูลนะครับ เดิมที่นะครับ ตัวฐานข้อมูลของเรานะครับ มันจะอยู่ที่ตัว Drug Inventory นะครับ Management นะครับ ตัวนี้อยู่ข้างนอกเลยนะครับ มันไม่ได้อยู่ในตัวทางผ่านที่เรากำหนดที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับกำหนดก็คือมันจะอยู่ในตัวนี้นะครับ ก็คือ My Drive App Sheet นะครับ แล้วก็ไปที่ Data นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัว Drug Inventory Management นะครับ ตัวนี้เราจะเห็นว่าตัวฐานข้อมูลนะครับ ที่เราสร้างเอาไว้ก็คือตัวไฟล์ Google Sheet นะครับ ที่เป็นไฟล์ฐานข้อมูลนะครับ ตอนนี้มันอยู่ข้างนอกนะครับเนี่ยไอตัวไฟล์ตัวนี้มันอยู่ข้างนอกนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการย้ายไฟล์ตัวนี้นะครับ ให้มันมาอยู่ข้างในนี้ก็คือที่ตัวฐานข้อมูลของ Drug Inventory Management ที่ AppSheet มัน generate ให้เรานะครับเนาะวิธีการนะครับ วิธีการในการย้ายก็ง่าย ๆนะครับเนาะก็คือให้เราเข้าไปที่ My Drive ของเราแล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างนะครับ ในการทำแอปพลิเคชันตอนแรกเอาไว้นะครับ ก็คือ Drug Inventory Management ตัวนี้วิธีการย้ายก็คือคลุมดำทั้งหมดแล้วก็ย้ายไปที่นะครับ คลิกขวาแล้วก็ย้ายไปที่นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Drug Inventory Management 3368128 ตัวนี้นะครับ ที่ตัวแอปพลิเคชันเอ้ยตัวแพลตฟอร์ม AppSheet มัน generate ให้เรานะครับ ก็เราก็คลิกไปแล้วก็กดย้ายนะครับ แล้วก็ให้สิทธิ์ไปนะครับทำการย้าย เราจะเห็นว่าตัวโฟลเดอร์นะครับที่เราสร้างเอาไว้ตอนแรกนะครับ ที่เราสร้างฐานข้อมูลนะครับ ในการสร้างแอปพลิเคชันตอนแรกเนี่ย ตอนนี้มันก็จะไม่มีข้อมูลอะไรอยู่แล้วนะครับ ในการย้ายข้อมูลแบบนี้มันจะไม่มีผลอะไรกับตัวแอปของเราที่เราทำการสร้างไว้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในไดรฟ์เดียวกันอยู่แล้ว เพียงแค่ว่าเราต้องทำการย้ายเพื่อที่จะให้ตัวแอปพลิเคชันอ่ะมันหากันเจอ มันหาข้อมูลเจอ ถ้าเมื่อไหร่ที่ข้อมูลนะครับ ตัวฐานข้อมูลตัวไฟล์ Google Sheet ของเรา มันอยู่โฟลเดอร์นอกเหนือจากตัวที่ AppSheet มันสร้างเอาไว้นะครับ ให้นะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ตัวแพลตฟอร์ม AppSheet เนี่ยมันไม่สามารถที่จะหาข้อมูลเพื่อที่จะเอาไปใส่ในตัวแพลตฟอร์มที่เรากำหนดให้ทำการสร้างตัวไฟล์ PDF ได้นะครับเนาะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปที่แอปพลิเคชันของเรานะครับเนาะจากนั้นเราก็ปิดหน้าตัวนี้แล้วกด save อีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้เราจะทำการสร้างนะครับฐานข้อมูลเพิ่มเข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกไปนะครับ อันนี้จะเห็นว่าเป็น 04 นะครับ 304 นะครับ ชื่อยา อันนี้ก็จะเป็น SafeApp แล้วกันนะครับเนาะรูป เราก็ใส่ยาเข้าไปนะครับ สมมติว่าเป็นตัวนี้นะครับ เราก็ใส่หน่วยนับเป็นแผงนะครับ ราคาต่อหน่วย 30 บาทนะครับ อายุยานะครับ เนี่ยเราจะเห็นว่าตัวตรง PDF ของเรามันก็จะทำการ generate นะครับชื่อไฟล์นะครับ ชื่อไฟล์ PDF ที่เราใส่เงื่อนไขนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้โดยอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็กด save นะครับพอกด save เสร็จนะครับ เราไปดูที่ฐานข้อมูลของเรานะครับ ไปดูที่ฐานข้อมูลก็คือไปที่ My Drive นะครับ My Drive App Sheet นะครับ แล้วก็ Data นะครับ แล้วก็ Drug Inventory Management นะครับ เราจะเห็นว่ามันก็จะทำการ generate drug PDF ขึ้นมาให้เรานะครับ แล้วเราลองคลิกไปดูนะครับ เราจะเห็นว่ามีไฟล์ PDF มาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ลองคลิกดูก็คือรูปตัวเมื่อกี้เลย มันก็จะ generate ให้เราโดยอัตโนมัติแบบนี้ นะครับ เนาะอันนี้คือ การ generate ตัวไฟล์ PDF ทีนี้เราลองไปดูที่ตัวแอปพลิเคชันของเรานะครับ ตัวไฟล์ตัวล่าสุดที่เราสร้างเข้าไปเราจะเห็นว่ามันจะมีปุ่ม นะครับ Open File PDF ตัวนี้ขึ้นมา เราลองคลิกดูนะครับ พอคลิกปั๊บมันก็จะแสดงข้อมูลนะครับ เหมือนกันกับตัวที่เราเปิดในตัว Google Sheet ตัว Google Drive เมื่อกี้เลยนะครับเนาะมันก็จะแสดงออกมานะครับเนาะอันนี้นะครับ ประโยชน์ก็คือมันก็จะทำให้เราง่ายต่อการที่เราจะ ไปคลิกหาข้อมูลโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปเปิดที่ตัว Google Drive ของเราว่า นะครับ ตัวไฟล์ตัวนี้มันอยู่ตรงไหนอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ เราก็ต้องเข้าไปตาม step ตรงนี้มันก็จะหลายขั้นตอน นะครับ มันก็จะหลายขั้นตอน แต่ถ้าหากว่าเราให้มันแสดงที่ตัวแอปพลิเคชันของเราเลยนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะอยากจะปริ้น ตัวไฟล์ตัวนี้ใหม่นะครับ หรือว่าข้อมูลของตัวนี้ใหม่นะครับ เราก็มาคลิกปุ่มตรงนี้แล้วก็สั่งปริ้นนะครับได้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ SafeApp เอามาแชร์ให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ลองเอาไปประยุกต์หรือว่าปรับใช้ดูนะครับ เนาะยังไงก็ฝากนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ติดตามนะครับ หรือว่าถ้ามันเป็นประโยชน์นะครับเนาะก็สามารถที่จะแชร์ต่อนะครับ ไปยังคนอื่นได้นะครับ ก็ไม่ว่ากันในส่วนนี้ หรือว่าใครต้องการที่จะให้ SafeApp นะครับ เข้าไปนะครับ ให้คำแนะนำนะครับ เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการสร้างตัว แอปพลิเคชันนะครับ ด้านความปลอดภัยเหล่านี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ โดยการเข้าไป นะติดต่อที่ไลน์กลุ่มนะครับ ที่ตัวหน้าปกนะครับของคลิปนะครับ ก็ ในส่วนนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากนะครับ